วัสดีครับพี่น้องป้องปายนะมื้อนี้มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเด้อว่า 1.9 ไอ้เขียวพลังใบหรือว่าเขียวขี่ม้านี่หลุดจองแล้วนะครับ นะคันนี้หลุดจองนะครับคันนี้ขายเงินสดเพียงแค่ 299,000 บาทครับพี่น้อง พี่น้องว่าแพงบ่ 299,000 ราคาต่อรองได้อีกเด้อ นะราคาต่อรองได้อีกมา มื้อนี้หลุดจองแล้วจะรีวิวสภาพรอบคันให้เบิ่ง นะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนล้อแม็ก SSR นะชุดสีถือว่าสภาพโดยรวมโอเคครับสี นะเก็บสีมาเรียบร้อยแล้ว นะภายในเบาะ หนังเกียร์ธรรมดาเป็น 1.9 เด้อ นะ 1.9 Blue Power ครับ นะเขียวขี่ม้า นะหลุดจองแล้วครับผู้ใดสนใจจะเอาไปแต่งซิ่งหรือจะเอาไปปั้นต่อ นะทักมาหาไอ้เสมเลยครับ ทักมาหาไอ้เสมเลยราคานี่ 299,000 บาทครับทักมาโลด นะ 299,000 นะกิบเลย นะสีนี่โอ้เห็นถือแดดเห็นเหลี่ยมโม่งโม่งเลยมีคำข้างในพร้อม คำซีพร้อม นะ 299,000 บาทหลุดจองแล้วเด้อหลุดจองแล้ว พี่น้องว่าแพงบ่ราคานี่แพงบ่ ขันแพงก็ต่อรองมาเด้อ นะราคาสามารถต่อรองได้ขันผู้ใดจะเอาแท้ครับ นะส่งฟรีทั่วไทยเอกสารเล่มพร้อมโอน นะ รถคันนี้เป็นรถกลับสีนะครับจัดไฟแนนซ์บ่ได้ต้องขายเงินสดอย่างเดียวคันพี่น้องจะเอาเข้าไฟแนนซ์ นะก็ซื้อสดเข้าไปแล้วก็เอาเล่มไปเข้าพวก เงินติดล้อได้นะครับบ่มีปัญหา นะเอาเล่มไปเข้าพวกเงินติดล้อได้บ่มีปัญหา นะสนใจทักเข้ามานะครับสามารถมาลองรถตัวจริงได้ร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะครับ นะโอเคครับมื้อนี้ไปแล้วครับผมมาอัปเดตให้ฟังครับสวัสดีครับ